สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวนาฬิกา Casio รหัส เอ อี หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู เอช หนึ่ง เอ เรือนนี้กันนะครับ นาฬิกา Casio เรือนนี้นะครับ เชื่อได้เลยว่าหลายๆคนเห็นครั้งแรกเนี่ย อาจจะไม่คิดว่าเป็น Casio นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดทรงมาแบบเนี้ยใหญ่ๆโตนะครับ ดูลุยๆแบบเนี้ย หลายๆคนจะไปนึกภาพว่ามันควรจะเป็น G-Shock ซะมากกว่านะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า Casio เป็นแบรนด์นาฬิกาที่เขาก็เป็นแบรนด์แม่ของ G-Shock นั่นแหละนะครับ G-Shock จริงๆมันก็เป็นแค่แบรนด์แบรนด์หนึ่งย่อยของ Casio อ่ะ ซึ่ง Casio เองอ่ะมีนาฬิกาแนวๆนี้อยู่เยอะมากๆนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะแบบไม่ได้ไปสนใจมันมาก เพราะว่าถ้าเกิดพูดถึง Casio เนี่ยถ้าไม่นับ G-Shock นะก็จะไปนึกถึงนาฬิการาคาแบบเริ่มต้นย่อมเยาราคาถูกอะจับต้องได้ง่ายหลักร้อยอะไรแบบนี้นะครับ ใครที่จะเล่นหน้าตาแบบนี้ก็จะข้ามไป G-Shock ไปเลย เพราะว่ามันก็จะดูแบบภาพจดจำมากกว่านะ แต่ผมจะบอกว่านาฬิกาตระกูลเนี้ยของ Casio อ่ะมันเป็นเรือนที่มันน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าเขาแบบทำราคามาถูกแบบน่าเหลือเชื่อมากๆอ่ะ แต่ว่าฟังก์ชันที่ได้คุณภาพที่ได้นี่ก็คือแบบเทียบเท่ากับ G-Shock เลยนะครับ คือแบบงงเหมือนกันนะว่าทำมาแล้วมันไม่ตีกับ G-Shock เลยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาลง detail เรือนนี้กัน เพราะว่าเป็นเรือนหนึ่งที่หน้าตาดูดีมากนะครับ แล้วก็ case size เนี่ยมาแบบใหญ่โต คือใครอยากได้นาฬิการาคาหลักร้อยอ่ะ แล้วแบบมันดูใหญ่เต็มข้อดู Sport ดูลุยแมนๆมากอ่ะ ตัวเนี้ยนี่คือแบบที่สุดแล้วนะครับ เท่าที่เราจะหาได้เลยนะครับ ยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่านะครับว่าเรือนเนี้ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มแรกก่อนเลยเนี่ยอยากพูดถึงฟังก์ชันกันก่อนนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ คืออย่างที่เราเห็นนะครับว่าเรือนเนี้ยหน้าปัดด้านในเนี่ยก็จะเป็นหน้าปัดแสดงผลที่แบบค่อนข้างจะใหญ่โตสะใจมากๆนะครับ ที่หน้าแรกสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยจะมีแถบเป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ เม็ดตรงนี้มันเป็นการแสดงผลทีละสิบวินาที ก็คือทุกๆสิบวิเนี่ยมันจะมีการเติมมันเรื่อยๆนะครับทีละหนึ่งเม็ดแบบนี้นะ ก็จะค่อยๆวิ่งสเกลไปจากศูนย์ตรงนี้นะครับ จะเห็นเลขศูนย์อยู่ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้เป็นเลขสิบนะครับ พอครบสิบปั๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มวิ่งใหม่นะครับ อย่างเงี้ยเป็นการลดลงไปเรื่อยๆแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยก็คือรอบนึงที่มันวิ่งเนี่ยมันก็จะประมาณยี่สิบวินั่นแหละนะครับ ซึ่งเวลาเรามองเนี่ยเอาจริงๆนะมันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรือว่าช่วยอะไรเราเลยนะครับ สมมติว่าถ้าเกิดเราไม่มองวินาทีจริงๆนะ อย่างเงี้ยโอเค เรารู้ว่าตอนเนี้ยมันมาแบบประมาณสักอยู่ตรงสิบห้าวิละนะครับ ก็คือมันผ่านสิบวิแรกไปละ และอันนี้มันคือสิบวิหลัง แต่เราก็ไม่รู้อยู่ดีนะว่ามันเป็นช่วงยี่สิบวิช่วงไหน อย่างอันเนี้ยเมื่อกี้ก็คือช่วงยี่สิบวิสุดท้ายก่อนจะ ปรับเวลาจากเจ็ดนาทีเป็นแปดนาทีนะครับ แต่เราไม่รู้เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมองไอ้ด้านล่างนี้อยู่ดีนะ ตรงนี้มันก็จริงๆไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่อ่ะ คือถ้าเกิดอยากจะให้ช่วยจริงๆนะ ตรงนี้มันต้องวิ่งวนมาวิ่งครบรอบเลยนะครับ แล้วก็ไล่สเกลไปจากศูนย์ไปหกสิบแบบเนี้ย อันเนี้ยจะดูได้เลยนะครับว่ามันใกล้จะครบนาทีหรือยังนะครับ ดังนั้นก็เรียกว่าเป็นแค่กิมมิกอ่ะ เพื่อให้นาฬิกามันดูมีความเคลื่อนไหวนั่นเองนะ อันนี้ก็ detail แรกนะครับ ส่วนการแสดงผลทั่วไปก็แน่นอนด้านบนเนี่ยจะเห็นว่ามีชื่อวันที่อยู่นะครับ แล้วก็จะเห็นว่ามีชื่อวันอยู่นะครับ มีวันที่แล้วก็ตรงกลางเนี่ยเป็นเลขเดือนนะครับ เดือนหนึ่งนะครับ ตรงกลางก็เวลาทั่วไปเลย แล้วก็ปุ่มต่างๆเนี่ย ปุ่มด้านซ้ายบนสุดเนี่ยเป็นปุ่มตั้งเวลานะครับ เหมือนกับนาฬิกา Casio ทั่วไปเลย เวลาเรากดค้างอย่างเงี้ย มันก็จะทำการกระพริบตรงที่เราจะจะตั้งเวลานะครับ สมมุติว่าอยากจะตั้งอะไรก็กดปุ่มโหมดอย่างเงี้ยไล่ไปเรื่อยๆเลยอยากตั้งนาที ตั้งปีนะครับตั้งเดือนวันนะครับสมมุติว่าตั้งเวลาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดตรงเนี้ยตัว adjust อีกทีหนึ่งก็จะกลับมาเป็นโหมดใช้งานปกติ ส่วนด้านขวาบนเนี่ยเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับนี่มีไฟให้ด้วยนะแต่เป็นไฟ แอล อี ดี แบบเป็นหลอดนะครับอย่างเงี้ยพอกดปั๊บเนี่ยมันจะพุ่งมาจากด้านล่างแบบนี้ไม่ได้เรืองแสงขึ้นมาแบบเป็น G-Shock อะไรแบบนั้นนะครับก็ต้องแบบตามงบนะอันนี้ว่าเขาไม่ได้นะครับงบมาขนาดนี้มีไฟด้วยนี่ผมก็ดีใจมากๆแล้วนะครับเข้าที่มืดก็ถือว่าดูเวลาได้ประมาณหนึ่งเลยนะครับไม่ได้แย่เลยนะเห็นทีแรกก็แอบกังวลอยู่ว่าเออมันจะช่วยไหมอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาเข้าจริงเนี่ยใช้งานได้เลยนะครับอันนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลย ส่วนด้านล่างขวาเนี่ยเป็นปุ่มที่ถ้าเป็นโหมดปกติกดก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับส่วนปุ่มด้านซ้ายล่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นปุ่มที่เอาไว้เข้าโหมดต่างๆแล้วนะครับกดทีนึงเนี่ยก็เป็นโหมดจับเวลานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าสนใจมากนะเพราะว่าสามารถตั้งค่าเวลาปลุกเนี่ยได้ถึงห้าเวลาเลยนะครับก็ถือว่าดีนะตั้งปลุกได้ด้วยส่วน ที อาร์ เนี่ยก็เป็นการเคาน์ดาวน์นะครับอย่างอันนี้ก็เรียกว่าเคาน์ดาวน์ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะก็จะค่อยๆลดลงไปแบบนี้นะครับซึ่งก็ตั้งได้เหมือนกันนะว่าจะให้เคาน์ดาวน์เท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาใช้งานก็ใช้ปุ่ม start นี่แหละแล้วก็ reset ก็ปุ่มซ้ายบนนะครับอันนี้ก็เป็น stop watch นะครับอันนี้จับเวลาเดินหน้าก็จะวิ่งไปแบบนี้ก็จะมีเอฟเฟกต์วิ่งอะไรประมาณหนึ่งนะครับก็ถือว่าจริงๆเป็นฟังก์ชันมาตรฐานที่เราเจอบน Casio ราคาปกติอยู่แล้วนะครับพวก Digital Watch ของเขาอะกดอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็นเวลา Time Zone ที่สองนะครับก็สามารถเลือกดูได้ด้วยนะเรือนนี้เลือกได้สอง Time Zone ด้วยนะครับถือว่าโอเคมากๆเลยอันนี้ก็กลับมาเป็นเวลาปกตินั่นเองนะครับฟังก์ชันก็จะเห็นได้ว่าเป็นฟังก์ชันมาตรฐานของ Casio อยู่แล้วนะครับซึ่งก็อาจจะยังไม่เท่าพวก G-Shock ราคาหลายพันนะที่แบบพวกนั้นน่ะมันจะมีพวกฟังก์ชันเปิดไฟอัตโนมัตินะครับบางเรือนต่อบลูทูธได้บางเรือนก็มีฟังก์ชันสลับหน้าจอดูรูปแบบต่างๆได้อะไรแบบนี้อันนี้ก็เรียกว่าลดทอนรายละเอียดลงไปประมาณหนึ่งอ่ะแต่ก็ถือว่าใช้งานได้ครบมากๆอยู่นะครับแล้วก็อีกจุดเด่นหนึ่งนะครับที่ต้องพูดก่อนเลยคือมันเป็นแบตเตอรี่แบบสิบปีนะครับนี่คืออันเนี้ย G-Shock บางเรือนยังให้ไม่ได้เลยนะบางเรือนนี่สามปีก็หมดแล้วนะครับแต่อันนี้คือแบบแบตสิบปีอ่ะเรียกว่าผมว่าใช้งานไปจนพังอ่ะมันยังแบตไม่หมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็ตัดปัญหาเรื่องการเปลี่ยนแบตไปได้อีกประมาณหนึ่งด้วยนะครับรายละเอียดฟังก์ชันภาพรวมก็ประมาณนี้นะถือว่าทำมาได้ดีมากๆเลยส่วนตัวเคสเนี่ยวัสดุเป็นเรซินสีดำนะครับแล้วก็มาหุ้มตัวเคสด้านนอกไว้แบบนี้นะแล้วก็ด้านในเนี่ยจะเป็นพลาสติกแล้วก็มีการปิดฝาหลังมาแบบนี้นะครับสเปคการกันน้ำก็ให้มาร้อยเมตรด้วยนะถือว่าลงน้ำแช่น้ำว่ายน้ำได้สบายมากเลยนะครับแต่ว่าอย่างหนึ่งที่การใช้งานเรือนนี้ต้องระวังกันไว้หน่อยนะครับคือด้วยความที่มันไม่ได้เป็น G-Shock อะนะครับคือ G-Shock อะชื่อก็บอกว่ามันเป็นแบบการรับแรงกระแทกแรง G อะไรแบบนี้นะครับ gravity ทั้งหลายนะดังนั้นเนี่ย G-Shock จะทนเรื่องการตกกระทบการตกพื้นหรือว่าแรงแบบมากระทำกับนาฬิกาเนี่ยเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเรือนนี้ หน้าตามันเป็นแบบนี้ก็จริงนะแต่ผมก็ไม่คิดว่ามันจะสามารถรับแรงกระแทกหรือว่าผ่านการทดสอบโหดๆได้เหมือน G-Shock นะครับคืออย่าง G-Shock มันสามารถเอาไปวางบนพื้นถนนน่ะแล้วเอารถยนต์น่ะรถบรรทุกอ่ะใหญ่ๆเลยไม่รู้กี่ตันน่ะวิ่งทับอ่ะนะครับแล้วนาฬิกากระจกยังไม่แตกเลยแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ถ้าเกิดเอาเรือนี้ไปทำแบบนั้นนะผมว่า น่าจะแบนเป็นปลาหมึกเลยนะครับ <laughs> คือน่าจะน่าจะพังได้ง่ายกว่าเยอะอ่ะ คือมันคงไม่ทนเท่า G-Shock อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เราต้องแยกก่อนนะครับว่ามันเป็นนาฬิกา Casio นะ ที่หน้าตาเนี่ยมันดูลุยดูแมนดูสปอร์ตคล้ายๆ G-Shock แต่ถ้าเกิดเอาความทนอ่ะไม่เท่าชัวร์ๆนะครับ อันนี้ผมฟันธงไว้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเรื่องวัสดุนะ จับจับดูเนี่ยดีเกินคาดมากๆเลยนะครับ เรียกว่าดีแบบเทียบเท่า G-Shock หลายๆรุ่นได้เลยอ่ะ คืออย่างตัวสายอ่ะก็จะมีความนุ่มนิ่มนะครับ ซิลิโคนก็เป็นผิวที่ texture ดูลื่นดูแบบใส่สบายอ่ะ แล้วก็ดูมีความแข็งแรงอยู่อ่ะ มันไม่ได้เป็นสายแบบอ่อนยุบๆที่มันจะขาดได้ง่ายเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมว่าระยะการใช้งานนี้มีความทนทานมากๆแน่นอนนะ แล้วก็เรื่องการสกรีนคุณภาพต่างๆของตัวหน้าปัดเนี่ยเพื่อนๆลองดูก็ได้นะครับ มันทำมันเนียบเลยนะ คืออย่างการสกรีนการเจาะร่องลงไปอย่างเงี้ย มันก็เอาจริงๆ ถ้าเกิดไม่บอกว่าเป็น Casio อ่ะ บอกว่าเป็น G-Shock มันก็เชื่อได้เลยนะครับ ทำมาแบบเหลือเชื่อจริงๆอ่ะว่ามันอยู่บนนาฬิการาคาหลักร้อยได้อ่ะ แต่ว่าบางจุดก็จะแอบหลอกๆกันมาหน่อยนะ อย่างตัวเนี้ยที่มันเป็นน็อตอ่ะ มองไกลๆก็ดูเหมือนเป็นน็อตจริงๆนะครับ แต่มองใกล้ๆก็คือแบบเป็นเรซินนี่แหละหล่อมาเลยนะครับ เนียนๆเลย อันนี้ก็เป็น detail บางอย่างที่ก็ทำมาโอเคนะ ดูเนียนตาดีนะครับ หน้าตาโดยรวมของตัวนาฬิกาก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวขนาดไซส์เนี่ยถือว่าใหญ่เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูนะ ออกมาประมาณ ห้าสิบ มิลเลยนะครับ ส่วนความหนาเนี่ยผมขอวัดจากส่วนที่แบบมันปูดที่สุดตรงนี้เลยนะครับ จากตัวขอบเลยนะ ออกมาเนี่ยประมาณ สิบหกจุดสอง มิล ก็ใหญ่แหละนะครับ คือคงไม่ได้คาดหวังความบางอยู่แล้วล่ะ ส่วน lug to lug เนี่ยเอาแบบยื่นที่สุดเลยนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบเกือบหกสิบ มิลเลย ขนาดก็ใหญ่อะตามปกติเลย แต่ที่มันเซอร์ไพรส์มากๆเลยคือความเบานะครับเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ น้ำหนักมันออกมาเนี่ย ห้าสิบเก้ากรัมอะคือแบบเฮ้ย หน้าตาอย่างเงี้ยมันควรจะหนักมากๆอะนะครับ คือเบาเฉยเลยอะดังนั้นเวลาอยู่บนข้อมันสบายมากเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆสังเกตดูอย่างหนึ่งนะ คือสายเขาอะมันจะมีการหักลงมาตรงๆเลย ไม่ได้พยายามจะตีโค้งเยอะนะครับ แล้วก็ตัวสายเนี่ยจะมีดีไซน์ตรงข้อแรกตรงนี้ที่มันจะมีการทำร่องลงไปอะดังนั้นเนี่ยสายมันจะโค้งรัดข้อมือได้ดีกว่านะครับ ดีกว่าพวกสายที่แบบมันวิ่งมาตรงๆนะ อันเนี้ยมันเหมือนเป็นสปริงที่ทำให้ตรงเนี้ยมันก็มีจุดที่แบบเป็นจุดหมุนน่ะ จุดข้อต่อที่มันก็รัดข้อมือได้กลมมากขึ้นด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวยังไงผมลองขึ้นข้อให้ดูกันเลยดีกว่านะ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วหรือว่า สิบสี่ เซนของผมอ่ะ เอาจริงทีแรกผมไม่คิดว่าจะใส่นาฬิกาไซส์ประมาณ ห้าสิบ มิลได้นะครับ แต่ว่าสายเนี่ยรัดแล้วเนี่ยยังเหลืออีกรูนึงด้วยนะ ดังนั้นคนข้อเล็กกับผมอีกนิดนึงก็ยังใส่ได้นะครับ แล้วก็ที่รัดสายฝั่งเนี้ยให้มาก็ชิดมาประมาณนี้นะครับ อาจจะยื่นๆนิดหน่อยแต่ถือว่ากำลังโอเคเลยนะ ไม่ได้ดูน่าเกลียดเกินไป อยู่บนข้อก็ออกมาประมาณนี้เลยนะครับ โหดูแบบใหญ่สะใจเต็มข้อไม้ข้อมือมากนะครับ แล้วก็เรื่องความกลางเรื่องความ oversize เนี่ยผมคงไม่ต้องพูดถึงนะ เพราะว่านาฬิกาแนวๆเนี้ยมันก็ตั้งใจทำมาให้มันดูใหญ่ดู เด่นเตะตาแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ดูลุยดูสมบุกสมบันดีอ่ะแล้วก็มันได้ feeling กลิ่นอายความเป็น G-Shock มามากมายจริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะ ผมว่าน่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการนาฬิกาสไตล์ G-Shock อ่ะ คนที่ต้องการนาฬิกาสายลุยๆ ดูสมบุกสมบัน ดูทะมัดทะแมงอ่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้อยากจะใช้ฟังก์ชัน G-Shock อะไรมากนะครับ คือประมาณว่าใส่ใช้งานในเมือง ใส่ใช้งานทั่วไป ไม่ได้เอาไปกระแทกอะไร ไม่ได้เอาไปปีนเขาหรือว่าเจออะไรที่มันรุนแรงมากอยู่แล้วอ่ะ ไอ้ตัวเนี้ยก็เรียกว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ คือก็ลดทอนฟังก์ชันต่างๆ นานาไป แต่ว่าก็ได้มาซึ่งหน้าตาที่มันยังดูเหมือนเหมือนกับนาฬิการาคาหลายๆพันหรือว่าหลักหมื่นของ G-Shock ได้อยู่อ่ะ ถือว่าเป็นเรือนหนึ่งที่เป็นม้ามืดของ Casio เลยก็ว่าได้นะครับ ที่แบบถ้าเกิดใครได้มาลองนะ จะงงเหมือนผมมากๆเลยว่าเขาทำได้ยังไงในราคานี้ แล้วก็หน้าตาแบบนี้วัสดุคุณภาพแบบนี้นะครับ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรซินนะ แต่ก็มันก็ไม่ได้จะถูกได้ง่ายกว่านาฬิกาทั่วไปนะครับ เพราะว่าอย่าง G-Shock เองก็เป็นเรซินเกรดประมาณนี้เหมือนกันนะก็ยังราคาหลายพันกว่านี้เยอะอะคือมากกว่านี้ประมาณสัก หกเจ็ด เท่า แปด เท่าเลยนะครับ ซึ่งเรือนนี้ราคาที่ผมซื้อจาก Shopee อ่ะมัน เจ็ดร้อยเก้าสิบ กว่าบาทอ่ะไม่ถึง แปดร้อย ด้วยอ่ะเห็นราคาตอนแรกแล้วไม่คาดคิดว่าวัสดุของจริงมันจะโอเคอ่ะแต่มันดีเฉยเลยนะครับ ดังนั้นใครที่เล็งๆกันอยู่ แล้วก็มีความกังวลนะว่าเอ้ราคานี่มันจะไหวจริงไหมเนี่ย ราคามันถูกกว่านาฬิกาจีนหลายๆแบรนด์อีกนะครับ ผมก็ตอบแทนได้เลยว่ารีบซื้อโดยด่วนเลยนะครับ คือดีมากๆ ดูแบบคุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆนะครับ เป็นเรือนหนึ่งที่ใส่ใช้งานไปสัก ห้า ปีแล้วมันพังเนี่ย เราก็จะเฉลี่ยค่าใช้จ่ายนาฬิกาเรือนนี้ตกปีละร้อยกว่าบาทเองอะคือเดือนหนึ่งประมาณไม่ถึง สิบ บาทอะแบบเออ มันก็ที่สุดแล้วนะครับ ยังไงก็ลองดูกันได้นะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ก็ไม่ต้องลังเลแล้วนะครับ ก็ไปซื้อโดยด่วนเลยนะครับ หรือแม้แต่ใครที่มีนาฬิกาหลาย ๆ เรือนอยู่แล้วนะ มีเรือนแพง ๆ อยู่แล้วเนี่ย ผมยังแอบเชียร์เลยว่าลองดูนะครับ เรือนนี้มันมันน่าใช้จริงๆอะและแบบเอาไปให้เพื่อนๆดูอะเพื่อนๆต้องตกใจแน่นอนว่าเฮ้ยมันเจ็ดร้อยกว่าบาทจริงเหรอเนี่ยมันโกหกกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ยังไงก็ลองตามไปซื้อกันได้เลยนะครับ เชียร์เลยนะเรือนนี้น่าใช้มากๆนะครับสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ